ครับผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้ เรามาคุยกันเรื่อง Spark หนึ่งสามห้า ครับนำเสนอว่า Spark หนึ่งสามห้า i คันนี้เป็นรถของคุณไม้อยู่กรุงเทพนะครับ ก็มาให้ช่างสอนได้ทำการตรวจเช็คว่าเสียงดังทำไมเครื่องถึงดังครับก็เลยถอดมาดูปรากฏว่า ลูกติด มีรอยนะครับเป็นเป็นเส้นมันก็เลยดังแกรกแกรกแต่ดังไม่มากแต่ว่าเจ้าของก็อยากจะให้มันเงียบที่สุดเจ้าของบอกว่า เอ่อ ก้านดังแต่ช่างสอนบอกว่าอาจจะไม่ใช่พอถอดออกมาก็ไม่ใช่ครับก็เลย เสนอว่า ให้เอาเป็น R สิบห้า นะครับเพราะว่าราคามันเท่ากันกับหนึ่งร้อยสามสิบห้า R สิบห้า ลูกห้าสิบเจ็ดลูกเดิมห้าสิบสี่ครับเพิ่มอีกสามมิลครับแล้วก็มีแค่ล้วงฝาสูบให้บดวาล์วให้ใหม่ครับแล้วก็ดีเลยแล้วก็เปลี่ยนคลัตช์ให้ด้วยครับคลัตช์แผ่นเจ้าของบอกว่ามันลื่นๆไปหน่อยก็เลยเปลี่ยนครับ งบงบประมาณก็ไม่แพงครับก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยครับดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมช่างสอนวงสว่างวันนี้เรามารีวิวกันในช่วงประมาณเกือบเกือบบ่ายสองโมงนะครับคันนี้เป็นรถของคุณไม้นะครับอยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพ Spark หนึ่งสามห้า i ครับคันนี้ได้ทำการ ได้ อัพเป็นลูก R สิบห้า นะครับ R สิบห้า แต่ว่าพวกแคมพวกอะไรไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่า R สิบห้า ก็เดิมๆก็วิ่งดีอยู่แล้วครับใช้แคมเดิม แล้วก็สปริงวาล์วเดิมก็เงียบครับเงียบดีเงียบมากด้วยครับแล้วก็จะประหยัดน้ำมันเพราะว่าไม่ต้องเร่งกันเร่งมากรถก็ไปแล้วนะครับ เพราะของเก่าเป็นลูกห้าสิบสี่เราต้องบิดคันเร่งเยอะนะครับแล้วรถมันถึงจะวิ่งไปก็ก็ทำให้กินน้ำมันบิดแช่นานกินน้ำมันอันนี้บิดนิดเดียวรถไปเลยมันก็ไม่กินน้ำมันครับ ก็เหตุผลที่ว่าทำไม ลูกใหญ่ถึงกินน้ำมันน้อยกว่าครับ ลูกใหญ่เพื่อจะพาตัวรถให้ทะยานได้เร็วนะครับก็ แล้วก็มีเปลี่ยน ชุดคลัตช์ด้วยนะครับคลัตช์แผ่นเปลี่ยนใหม่นะครับเสื้อลูก ก็อัพใหม่ทำฝาสูบบดวาล์วใหม่แล้วก็มีแค่ล้วงให้อะไรให้หมดนะครับพร้อมทั้ง reset อี ซี ยู ให้ใหม่นะครับ ก็ เพิ่มน้ำมันโดยใช้หัวฉีดเดิมเพิ่มน้ำมันเอาไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดก็งบประมาณถูกครับคันนี้ทั้งคลัตช์ด้วยอะไรด้วยก็อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับจบแล้วครับ ครับช่วงนี้ก็ช่วยกันประหยัดนะครับลูกค้าก็ จ่ายตังค์น้อยนะครับ ช่างก็ได้มีงานทำนะครับก็ช่วยๆกันไปครับตอนนี้ก็โอเคแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอว่าให้เจ้าของมารับรถจะได้นำไปใช้ได้ครับฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ครับเครื่องติดแล้ว ครับเครื่องเงียบ R สิบห้า เงียบอยู่แล้วครับแล้วก็แคมเดิมอะไรเดิมก็เงียบหมดทุกอย่างครับ ท่อไอเสียก็ดีท่อเดิมแต่ว่าเดินคอมาแล้วครับ ครับหัวฉีดเดิมครับไม่ต้องเปลี่ยนครับให้หัวฉีดเดิมเลยก็เพิ่มน้ำมันเอาก็ได้ครับประหยัดตังค์ครับ ก็คง จบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark หนึ่งสามห้า i ของคุณไม้คันกรุงเทพคันนี้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าก็จะได้มีคันอื่นก็จะได้นำเสนอต่อไป ครับสำหรับวันนี้ก็คงลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อน โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสรวงศ์สว่างตลอดมาและให้กำลังใจกันตลอดมาครับก็จะเสนอผลงานต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างครับผม